สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช้าวันเสาร์ค่ะ มาเจอกันนะคะ วันนี้นัดนะคะ แล้วก็พี่เอ๊ะน้องตะวัน เช้านี้เรากำลังจะ ย้ายพ่อแม่พันธุ์ปลาชะโอนนะคะ ออกไปเพราะว่าเมื่อคืนไข่เสร็จแล้ว ตื่นเต้นเนาะมาดูไข่กันนะคะ เราจะได้เยอะกันไหมเมื่อวานเรามาฉีดปลาด้วยกันแล้วกับทุกคนนะคะ ฉีดปลาออนไลน์ <laughs> เช้านี้เรามาย้ายปลาออนไลน์นี่เราก็คุมมุ้งฟ้าเอาไว้นะคะ กันปลากระโดด กันปลากระโดดออกจากบ่อ แอบดูตอนเช้าเห็นแล้วมีพ่อพันธุ์กระโดดออกจากบ่อไปหนึ่งตัวนะคะ ออกจากออกจากตะกงนะคะ ไม่ได้ออกจากบ่อออกจากตะกง นี่ ทำงานกันอย่างแข็งขันมาก จริงๆน้องตะวันสุดหล่อเราก็ยังไม่ได้นอนนะ แต่เราก็มาขอความช่วยเหลือน้องก่อน วันนี้ผอ.ควบสองตำแหน่งนะคะ ตากล้องด้วยแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ฟืบ นี่ย้ายพ่อแม่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ นี่มีการถ่ายรูปด้วยเห็นไหม ควบสองตำแหน่ง <laughs> นี่ย้ายปลาไปแล้วนะคะ ย้ายปลาไปแล้ว ทำไมเหมือนมีสองจอซ้อนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้ควบสองตำแหน่งค่ะ <laughs> นี่พ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่ไข่เสร็จแล้ว ฟืบนะคะ ให้ชมนะคะ ให้ชม นี่โห มีบางแม่ท้องไม่ออกอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ ไม่ออก จะอยู่ต่อไหมเนี่ย <laughs> ใช่ มีมีแม่แม่นั้นท้องไม่ออก ไข่จะจุกไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอยู่ในนี้ก็ถ้าถ้าจุกยังไงก็ในนี้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา วันนี้ก็เตรียม เตรียมยานะคะ เป็นยาออกซิเตตราไซคลินสำหรับดูแลแผลปลาพ่อแม่พันธุ์เราก็จะยังไม่คืนบ่อก่อนนะทุกคน เราจะใช้ยาก่อนนะคะ ก็ชั่งมาน้ำครึ่งตันเราก็ใช้ประมาณสิบกรัมนะคะ เป็นชนิดแช่ค่ะ รักษาแผลก่อนนะคะ แล้วก็ มีเกลือด้วยนะคะ พี่โหน่งมาแล้ว <laughs> มีเกลือด้วยก็เป็นวางจุดหนึ่งให้เขาได้แค่ ได้แล้วน้ำมาแล้วครับ <laughs> สวัสดีนะคะ พี่โหน่งก็มาช่วยเราด้วยตอนเช้าอีอี กำลังย้ายกันใหญ่ละ เดี๋ยวเราไปดูไข่กันค่ะทุกคน ไปดูไข่กันนะคะ
นี่ไง อยู่ใต้นั้นตัวหนึ่ง
ยังมีปลายังอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง ชมระบบฟักไข่เราเต็มๆนะคะก็ เมื่อสักครู่ก่อนที่จะมีตะกงที่เอาออกไปแล้วเนี่ยในเนี้ยมันจะมีมุ้งโอร่อนแก้วอยู่นะคะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นอวนมุ้งฟ้าเราทำเป็นวงกลมนะคะอวนมุ้งฟ้าน่าจะมีขาด้วยขาก็ความยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตร เพื่อที่จะรองรับไข่จากในกรงที่เราใส่พ่อแม่พันธุ์ค่ะแล้วก็จะมีการให้ออกซิเจนตลอดเวลานะคะ ก่อนหน้านี้จะมีระบบทำน้ำฝนถ้าดูไลฟ์เมื่อวานย้อนหลังจะมีระบบทำน้ำฝนอยู่ด้วยค่ะก็จะเป็นปั๊มปั๊มนั้นจะอยู่ ด้านนอกของของผ้าโอรอนนะคะตรงท่อสีฟ้าตรงตรงด้านนู้นนะคะ นะคะ ก็จะมีปั๊มอยู่ด้วย ปั๊มน้ำให้เป็นละอองน้ำฝนตลอดทั้งคืนเลยค่ะ พยายามดูให้เห็นไข่นะคะไข่จะอยู่ด้านล่างเนี่ยราคาเยอะเลยนะคะเยอะเยอะอยู่ รุ่นนี้คิดว่าพอได้ขายปลาตุ้มแน่ๆเลยอะ <laughs> เนี่ยค่ะมุมนี้เยอะมากทุกคน ถ้ามีไข่มันจะเป็นแบบระยิบระยับนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม ขอจะช้อนยังไงให้ทุกคนเห็นดีอะเนี่ย แล้วพยายามจะ ทำแบบนี้นะให้เห็นนะ กระจุกเลยนะคะ
อ๋อนี่ค่ะจะเห็นชัดอย่างนี้ นิดนึง
นิดนึง
นี่ค่ะ นี่
อ๋อใช่
ถ่ายรูปให้หน่อย
รอบนี้นะคะ
อืม
ชัดเจนแจ๋วแหววมากโอ้โหแบบ ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ไฟฉายนี่ไม่ได้กันน้ำแล้วนะคะ
นี่ครับ
<laughs> ตื่นเต้นเนาะ เยอะมากนะคะไปถึงนู้นเลยอะตรงนู้นก็เยอะ
อืมอืมอืมกระตุกเลย
สุดยอดค่ะ ขออนุญาตเป็น มือปืนนะคะทำลูกตุ้มนะคะทำลูกตุ้มรับสั่งทำลูกตุ้มค่ะ ตัวละแปดสตางค์ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะถ้าเรายังมีปลามีไข่มีน้ำเชื้อแบบนี้ เรายินดีรับทำให้ค่ะ
ขอเอาไปตั้งตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ
จะตักพ่อแม่ที่เหลือ
เออ จริงๆ ถ้าอยู่จะเป็นอะไรไหมมีมีตัวเดียวใช่ไหมคะ
สองตัว
สองตัว
ตัวเดียวเหรอไม่เห็น
ตัวเดียวไม่เป็นไรอยู่อยู่กันไปก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวเดียวไปก่อนโอเคค่ะ
ไม่มีปัญหา
ไม่ให้ตัก
<laughs> เลี้ยงลูกไปก่อนหนึ่งตัวนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
เดี๋ยวได้น้ำแล้วก็ย้ายไปแป๊บนึง
ใช่ค่ะย้ายแป๊บเดียว จริงๆก็ช่วยให้ย้ายง่ายขึ้นพอมีตะกงแต่บังเอิญพ่อพันธุ์เราทำงานหนักไปหน่อยนะคะดีดไปนิดนึงออกไปอยู่ข้างใน
รอน้ำ
ในบ่อ เก็บไม่หมด โหท่านผู้ชมเข้ามามาเช้าๆแบบนี้ไม่นึกว่าจะมีคนเข้ามาชมเนาะอยากดูแผ่นนี้จังเลยอะพี่เอ
เอียงให้
<laughs> ขอดูหน่อย เรามีอยู่สองแผ่นนะคะครึ่งวงกลมโดนัทเรา อยากรู้
อุ๊ยโห
โอ้มันอลังเลย
โอ้
อยากถ่ายรูป
แผ่นนี้ แผ่นนี้นี่ก็ใช้ได้เลยนะคะทุกคน โอ้ย
ไม่อยากจับเดี๋ยวดังแป๊กเลย
ดังแป๊กเลยแล้วไม่ใช่แค่นี้นะที่ผ้าข้างล่างก็มีเยอะเลยนะคะทุกคน เราอะคงจะอนุบาลไม่หมดนี้หรอกเพราะว่าเรามีแค่สามสิบสองบ่อเองนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ทุกบ่อด้วย ในโรงเนี้ย ดังนั้นเราจึงรับทำลูกตุ้มนะคะ ส่วนที่นอกเหนือจากที่เราเก็บไว้อนุบาลนะคะก็ขายเป็นลูกตุ้มตัวละแปดสตางค์ฟาร์มไหนต้องการนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะทักทายเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า สามเบอร์โทรผอ.นัทนะคะ ทักมาเลย <laughs> ทีมงานกำลังตื่นเต้นนะคะหน้าตาแบบมีความหวังกันมาก
จะเป็นไข่ติดที่ไม่ติดแน่นมาก
ใช่เป็นเป็นไข่เป็นไข่ไม่ไม่ไม่ได้ติดนะคะแค่จะว่าเป็นไข่จม
ที่ล่อง
ความเหนียวจะน้อย รอบนี้ตามผ้าตามอะไรก็ไม่เยอะค่ะ
โอ้เอาไปรีบกัน
นี่ คุณพ่อ โอเคไปชมพ่อแม่พันธุ์นะคะแข็งแรงดีตอนนี้ใส่เกลือไปให้แล้วใส่ยาเหลืองให้แล้วนะคะ อาจจะดูเหมือนอัดยาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็เพื่อไม่ให้พ่อแม่พันธุ์เกิดการสูญเสียเพราะคราวที่แล้วเราไม่ได้ใส่ยาเสียดายเหมือนกันนะคะมันก็เป็นช่วงเวลาโบ๊ะบ้าของเราเราไม่ทันจริงๆค่ะ ไม่ทันอะไรเลย <laughs> รอบนี้ก็เลยมีการเตรียมพร้อมเตรียมวางแผนให้ดีหน่อย ก็ได้ใส่ยานะคะ ได้ใส่ ได้ใส่เกลือด้วยตอนนี้พ่อแม่ยังอยู่ด้วยกันในนี้ถ้าเกิดว่า แม่นี้จะไข่ต่อก็ยังได้อยู่นะคะถ้าเขาไม่จุกก็ยังมีพ่อพันธุ์ที่เหลือทำงานได้อยู่อยู่ด้วยกันในนี้แหละ ถ้าจะไข่ในนี้ก็ยินดีค่ะยินดีให้เขาไข่ต่อนะคะก็เลยให้อยู่ในบ่อกว้างๆไปก่อนค่ะ แหม แต่ชุดนั้นเราเราได้เยอะแล้วเราก็เลยแยกออกมาเนาะ โอเควันนี้นะคะ แบ็กกลับมาก่อน ทีมงานสายบูปากหวานสพจสุโขทัยนะคะตื่นเช้ามาเจอท่านผู้ชมแบบนี้ก็รู้สึกดีใจและยินดีมากๆเราขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ฟังในกิจกรรมถัดๆไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ